เดี๋ยวครับ ค่อยๆจูงตามมาเรื่อยๆเอาไหมเอาไหมขึ้นครับ เอาแล้วครับเหลือขวาตรงนี้ครับรอดไม่รอดครับ
ยิ้มหน่อย
แล้วแจ้งมาเลยนะครับไปครับไปแล้ว หวนซ้ายครับขึ้นตรงนี้แหละที่เมื่อวานนี้ก็บอกว่า วินนอนไม่วินครับเดี๋ยวมาดูอะไรคอว่าไง เงียบ ให้ติดอยู่ติดจังหวะนิดเดียวครับหลงเกียร์ไปนิดนึง อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ แต่งตัวนิดนึงครับไปครับหน้าตรงถอยไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม ขึ้นครับขึ้นครับอาการนี้ขึ้น ขึ้นครับ เตรียมวินแต่ว่าขึ้นครับ ดอกแรกผ่านครับ ตามป้ายครับทีนี้ต้องแต่งตัวนิดนึงครับรถยาวทางแคบครับ และดงมดแดงเลยตรงนั้น มดแดงลงมากับต้นสะเดาเพียบเลยครับ แต่งขวาลงมาครับสไลด์ขวาลงมา โคเดเวอร์เตรียมรอเลยครับกะว่าไม่ติดแน่ตัวใครตัวมันนะพี่ผมรอทางนี้แล้ว ลงมาแล้วครับ ดับครับ เอาแล้วครับ ดูอาการ แต่ถ้าไม่มีล้อหน้าเนินเมื่อกี้ก็ไม่น่าอาจจะเสียหายจากเนินเมื่อกี้เลยครับแต่ตรงนี้ถ้าไม่มีล้อหน้าเหนื่อยแน่นอนครับ ผ่านไปสามมันเหนื่อยแน่นอนครับเนี่ยคนที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยที่แบกเบลอยู่เนี่ยเหนื่อยแน่นอนถ้าล้อหน้าไม่มาแล้วก็ตอนนี้ถอนขาไม่ขึ้นครับ ถอดรองเท้าด้วยครับ มา เอาละครับ ตอนนี้ co-driver ผมกำลังลุ้นพี่มานะพี่พี่อย่าไปตายแถวนู้นนะ ออกเลยครับมาครับยังเดินได้อยู่ครับมาครับมาครับ เอาละครับเหลือขวาตรงนี้ครับ เอาแล้วเงียบครับ เอาแล้วครับ ยังติดอยู่ครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ คนที่ลุ้นมากกว่าเราคือ co-driver นี่นะครับอย่าตายตรงนั้นนะ มาครับยังมาได้อยู่ โอ้ยรถไม่ปกติครับ รถไม่ปกติครับ ข้างหลังสายหัว ยังมาได้อยู่ครับ มาครับมาครับขวามาตรงนี้ครับ โอ้ยถ้าติดตรงนี้เหนื่อยครับเพราะมันขวางกันครับ มันกลายเป็นขวางทั้งลำเลยครับ มาแล้วครับมาครับเอาแล้วลงมาครับโอ้ยรอดครับรอดรอดมาแล้ว โอ้ยรอดแล้วเว้ยโคเดเวอร์วิ่งมาแล้วรอดแล้วเว้ย รอดไม่รอดครับ
ยิ้มหน่อย
คนที่อยากให้รอดมากกว่าเราคือโคเดเวอร์นี่แหละครับอย่าติดนะนิ่งครับนิ่งครับงานมาแล้วครับ หลุมครับหลุมครับคนที่ล้มเนี่ยอยู่ข้างๆผมเนี่ยหมวกแดงๆมาเลยใส่มาด้วยครับเอาคนเลี้ยวเอาแล้วมีล้อหน้าทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างเท่าที่เห็น หมุนครับคือถ้าล้อหน้าไม่มาไม่มีมาตรงนี้ไม่ได้แน่ครับตายแล้วก็ต้นเนินแล้วครับ เอาแล้วครับ ไม่ทำงานครับล้อหน้าไม่ทำงานครับตัดสินใจลงครับ มาครับ ครับวิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งพุ่งเหลาลงไปเลย1 2 3โดด ตัดสินใจวิ่งครับวิ่งแน่นอนครับในสภาพนี้ เอาครับลงมาช่วยกันครับ พี่วิ่งไปเลยได้ยินพี่วิ่งไปเลยเหนื่อยเว้ยพี่วิ่งไปเลยพี่เอาไม่รอดพี่วิ่งครับ ได้ยินมายันผมพี่วิ่งไปเลย เอาแล้วครับเสียเวลด้วยเลย มาถึงแล้วครับแต่ไม่มีตะขอมาครับไม่มีตัวเอสมาครับ อยู่นี่ครับนี่อยู่นี่ เอาแล้วพี่วิ่งไปเลยเปลี่ยนครับโดดขึ้นไปขับครับเอาแล้วแผนใหม่พี่วิ่งมาเปิดประตูให้หนูหน่อยประตูเปิดไม่ออก เปลี่ยนแล้วครับ เอาไงเอาไง เอาลืมครับเก็บให้หน่อยครับเก็บของให้หน่อยครับไม่เป็นไรครับอันนี้ถือว่าไม่ได้ใช้ ของนี้ก็มีเปลี่ยนตัวคนขับครับไม่ทันใจที่ไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวหนูกลับเอง มา ฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบไว้คนเยอะอย่าหอบให้คนอื่นฮึบไว้ ล้อหน้าไม่ทำงานเนี่ยถึงพื้นแล้วยังไม่รู้จะไปหรือเปล่าครับ อาจจะต้องลากเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง เก็บมาเรื่อยๆครับยังเก็บมาเรื่อยๆอยู่เวลาเท่าไหร่ครับขอเวลาที่เหลือด้วยครับ เหลือ2 นาที มาอะไรอ่ะ โอ้ยระวังตัวทำอะไรเดี๋ยวโดน2 นาทีครับ ยังมาได้อยู่ครับแต่อาการ อีก2 นาทีครับกับระยะทางที่พอถ้ามาได้ตอนนี้พอแน่นอน นิดเดียวครับอีก90 เมตรถึงที่ได้ นิดเดียวครับ ค่อยๆขีดตามมาเรื่อยๆ โอ้โหปั่นมาเต็มที่เลยครับ2 ล้อหลังล้อหน้าไม่ทำงานครับ ถึงแล้วนี่แหละครับจะไปต่อยังไงเพราะเหลือแค่2 ล้อครับโอ้หนักเลยครับ โอ้โหหนักเลยหนักใจเลยครับมือใหม่ยืนมองอยู่นับถอยหลัง30 วิครับ นิดเดียวครับ